านผู้นำ
โอ้ไปนอกหอนี่
แม่
เอา
ตั้งในไว้โบละเนาะ
ไว้เรียบร้อยแล้วลูก
อ้าว ไหวไปในใหญ่มาตั้งนอกวันตกวันออกก็มีท่านผู้นำมาอันนี้ทาราอิซูซุคนงาม เปิดมาจัดงานตีนี้เอารถใหม่มาอวดเจ้าบ้านกับพี่น้องวงวานนักรถคันนี้
เจ้าอ๋อทาราอิซูซุเนาะ ได้ค่ะ
ทาราทารา
อันนี้ทาราอีซูซุเฮาบ่ได้จุโปรโมชั่นลาย เจิญได้เลือกตามสาบาน ยิงใจเฮาไปซักห่อ จะขึ้นรถลงเรือขึ้นดอยไปพ่อกอยเนอแม่เนอป้อ วันนี้ละเปิ้นเอามาเนาะเฮาไปแอวพ่อจะซื้อสักกันสองกับ ซื้อแว่นมันก่อนเนาะ
หลังวันที่16ปะกัน
โอ้ยอย่างไรหมอ
ถูกหวยกัน
โอ้ ตัวไม่ได้เล่นหวยสักเตื้อ
จะซื้อเนี่ย104เนี่ยไง
ไอ้อย่าง104ตั้งใดแหมอเอาเลขตั้งใดมา
เลขที่วัด
โอ้เจ้ามือกินเรียบ ขอขอบคุณเจ้าพี่เจ้าน้องตึงเปื้อนตึงป้องแผ่ครูบาอาจารย์อีซูซุถุงสีน้ำตาล เดี๋ยวเขาก็ไปพอได้ ขอขอบคุณพี่น้องตั้งหลายเต้าขุนมุนนายพ้องนั่งตำปืนเก้าไม่ ก็ดูต่างใส่สตางค์พี่น้องบ้านเฮาปิ๊กบ้าน เดี๋ยวไปเอาหลานทั้งสองจอกก่อนเนาะ
มันมีตึงแคบก็มีตึงละกะบะที่เปิ่นเอามาโชว์อันนี้เป็นสี่ประตู
ประตูเหรอ
ถูกหวยข้าจะซื้อฮือสู ไฟคำมืออีนายไตทีเฮาวักกะไปกันที่ทาราอีซูซุเปิ้นเขียนไว้แบบอี จะบอกตึงจากซึ่งจ้างปีไอ้วัดจะแจกคนกันคนกัน
แล้วจะซื้อหวยเต้าใดขอถามก็เนอะ
<laughs> สองตัว50
สองตัวว่ะ
ตอนนี้ก็สตังไม่มี
โอ้
ตัวพี่ก็ยังรอถูกหวย
โอ้ย
ตอนนี้ก็ไอ้ยังบัลลุยมีก้ากำจ๋าคาลมมาโตชอกับบลุยเป้าปีกับบลุยถึงวันนี้แฮมันได้ก็สวยก้นโพ
ก็ใหญ่ใดมา
จีมพอในกุยมีก็สวยก้นโพ
ก็มาเป็นจ้างโซหัวมนกุนสุขอาชีพก็ปอตุกบ่เหมือนก้าเหมือนขายบ่เหมือนพี่น้องศรีสุพรรณนอในเงินเปิ้นกันหลายเงินเปิ้นกันนักอดเอาเตอะละทวัดเมืองเถินเปิ้นจะแจกเงินละปั่นสินปั่นทรัพย์กันว่าเงินมีเงินสู่เขานักข้าอยากฮับสู่ซื้อไป โตย ไปสาธุปีโอโมเจ้า การงานบ้านเฮาละมีดีเรียบ ร้อย กู้ห้อยบ่คือได้สวย ก่อนค่าเขานั้นเงินล่ำเงินรวย อย่าเอาสู่ตวยนั่งอยู่ตังก้นนา ก็เวลาไปจ้อยไปซอเปิงใจ๋แต๊หนอ มันตึงหนีบ่ป๊น ถ้าอย่าเอานั่งสู่นั่งใต้กะบะ
โอ้ จะหื้อนั่งตังในก่ะ
โอ้ ไปนั่งตังใน
ถ้าร่ำรวยถูกรางวัลตี้นึ่ง อ้ายจะซื้อฝ้ายคำ 20 จี
โอ้ย
ไปซอตี้ไหนดีๆ จะเอานั่งในแอร์มันเย็นฉ่ำ จะเอาฝ้ายคำนี้เข้าไปซอ อ้ายจะเลือกสีประตู๋สีดำ ทาราอีซูซุตี้มันอยู่หน้าหั้น จะซื้อหื้อฝ้ายคำน้องขี่ไปซอ
โอ้ แล้วน้องจะนั่งกับใผ
อ้ายจะจ้างคนขับ
โดโดโด ทำโม
จะจ้างคนขับหื้ออี่น้องฝ้ายคำสีประตู๋สีดำนี่เต็มอกเต็มใจ๋ ผ่อเอาเต๊อะฝ้ายคำอี่นาย จะหื้ออี่น้องสาวน้อย หื้อฝ้ายคำนั่งดีๆ รับรองวันนี้ ตึงบ่ย้อย
โอ้ อะหยัง อะหยัง มาฮือฮา ฮือฮาใส่กั๋นใหญ่ ไหนวัด
จะเปิดแอร์เย็นๆ
อ๋อ เปิดแอร์หื้อ
รับรองเหื่อกะลี่บ่ได้ย้อย
อ๋อ เหื่อกะลี่กะ เปิดแอร์เย็นๆ ไปนั่งรถปิกอัพ จะเซาะคนขับหื้อจ้างซอสาวจี วันนี้ก็เป๋นวันดี หนตางมีไอ้บ่ต้องห่วง ก่อนว่าเฮาซอเฮาก็ไปตวยกั๋น ซอหื้อม่วนงันละเป๋นบันเป๋นม่วง ไปซอสองคนละนายบ่ต้องห่วง มันจะดีมาม่วนมาไง ไปสองคนนะ ห้ามเอาคนอื่นไปนะ
อ๋อ จ้างฟรีเนาะ
โอ้ เอาขอตั๋วไปกั๋นกะ
อ๋อ จ้างฟรีแหมกั๋น
กั๋นนึ่ง เปิ้นก็เอามาโชว์หื้อปี้น้อง โชว์หื้อเปิ้นป้องเปื้อจะซื้ออย่าขาย อีซูซุเฮาโปรโมชั่นหลาย นั่งต๋ามสบาย ผ่อไหนก็ม่วนไป จะเอากับวงนั่งไปกับแฟน ดูตั้งนั่งแยงอะหยังมาดีแต๊ไทย จิม ราคาต๋อนนี้
ก็คนหลายเปิ้นตึงว่าคนนัก วันนี้สละทรัพย์ วันนี้สละใจ๋ พ่องก็หอมคนใบสองใบ จะเป๋นละกฐินฮ่วมสร้างอะ ต๋าวันแลงกับปี้น้องตังหลาย เปิ้นจะแห่จะเห็นหัวหางก๋างบ้าน บึดนึ่งละกฐินเงินล้าน จะไหลเข้าวัดลาศรีสุพรรณ
เปิ้นจะแห่แมลงเนาะ
ยามแลง กะวันนี้กะมันมีหลายงานนั่งบนห้างก้อยอูก้อยเจงปืนว่ายามตาวันเลงกฐินของพี่น้องเจ้าบ้านน่าจะได้เฮกันตึงมันไต่บ้านเหนือเป็นญาติเป็นเครือคือลำม่วนลำ จีบด้วยความสามัคคี
แหมมืดก่อนน้อยเสียงกองเสียงก้องชัยโยโห่ห้องจะแห่กระถิน มีแผนจักซอศิลปินถึงใจยิงเขาอย่าแห่เข้าวัดบางห้องก็ตั้งหน้าขับปวนเปิ้นก็มาเจิญจวนอย่างมาดีแต่ตักเอาเงินเอาคำจะมาหอมเข้าวัดพ่อหอมสินหอมทรัพย์มามากมาย
อันนี้คณะกรรมการเนอะนี่นะ
อ๋อสวัสดีเจ้า เปิ้นเป็นกฐินองค์ใหญ่ สามัคคีก็เป็นหลวงเป็นลาย แหมมือจะเป็นเส้นเป็นสายมีเสียงฟ้อง ม่วนกันมีแผ่วหมู่แห่จังฟ้อนนางรำแหมบืดข้าอย่านำตัวก้นจังฟ้อน บึดจะไปฟ้อนกับแม่บ้านเปิ้น บ้านเฮามาม่วนลำ
เป็นการเป็นงานกับตังสีสุพรรณตึงพ่อน้อยพ่อนานเปิ้นเอากันเป็นกันนะพ่อเอาเตอะเฮือมันม่วนมันงานปีกันน้องกันจ้อยกันเป็นหมู่สามัคคะเปิ้นว่าสามัคคีแข่งตึกรถถังยังลุกยูเข้าอู่จัดการจัดงานต้องมีกิมมีกู้จ้อยกันเป็นหมู่ไผบาอยู่คนเดียว
เอากัน
เฮ้ยมันได้อย่างอี้เนาะ
เจ้า หันแล้วมันอบอุ่นหัวใจเนอะ
บ้านฝ้ายคำบ่อสีสุพรรณพ่องเตอะบ้านสูนี่เลอะเทอะบ่มีความกลมเกลียวป้อสูแป่งเฮือนยังปกเสาคนเดียว
โอ้ โอ้
บ่กลมบ่เกี่ยวมันสิบเสาเจ้าบ้านตู้เจ้าตีกองห้องกันไปจุ้ยแป่งโฮกปากันลุกลีหัวโมนมันมีกะโคนขี้ขาด
เจ้าน้อย ศรัทธามันน้อย
จีมคือพ่อเอาสีสุพรรณ
ก็พอตัวอย่างสีสุพรรณบ้านนี้บ้านของอีปีเป็นว่าศรัทธาบาลายบ่เหมือนสีสุพรรณบ้านเฮานอไหนคุณตาคุณยายปากันมานั่งพ่ออย่างน้องบ้านน้องคนมันบ่หลายก็เลยวัดปวนจวนตังอีป้อ ลูกหลานเขาก็ได้ลอมรอเขาไปทำงานการใน เวียง
สถาบันนะ
ศรัทธาบันนักคนเฮามันนักอีบ่ได้หรอก
มันบรรจุอย่างสีสุพรรณนี่เนาะ
มันก็ลองแควนน้อยมาเหมือนบ้านปี่เจ้าป่อมันเป็นขี้เหล้าขี้เหล้าขี้ถอยเด็กมาก็ไปห้ำเหียในปอย
แต่
บางห้องก็ไปคุยตุเจ้ากุ้มก็กินเหล้ากุ้มก็กินยาเป็นคิงเป็นหาโหตายเศร้าเศร้า นะ ก่อนนะ อันนี้ป้อมานะแม่เอ๋ย
ยังก่อน
เอาละฮะ แต่อย่ามาจะมาตี๋หัวกั๋นละก้อย โอ้ย
มึงอย่าไปอู้หาเหล้า
โอ้
ยังบ่ได้ถอนจ้ะนี่
โอ้ย
แต่คืนนี้ตึกกึ่งๆ คืนเนี่ย
เออ น่ะ น่ะ เจ้าตึงว่ายังก่อนเบาพ่อง
มันก็มีก่ะ มีดนตรีก็ต้องมีขี้เหล้าโห่กั๋นแซวๆ อ่ะ มันเป๋นศักดิ์เป๋นศรีงานไหน มันจะง่อมย้อนขี้เหล้าบ่มี ตึงหามเวทีก็เปื้อขี้เหล้าเนาะ
โอ้โห โอ้โห หน้าวัดหน้าวาไปมาอู้เรื่องเหล้าเรื่องยากั๋นเนอะ
อ๋อ เนี่ย เดี๋ยวก่อน ตกแต่งแป๋งย่องเนี่ย
ได้หยัง
ขี้เหล้าศรีสุพรรณทั้งนั้นเนี่ย จ้วยกั๋นเนี่ย
ไม่ว่าไปเลย โอ้ ป้อบ้านแม่บ้านก่ะ
ถ้ามันมีขี้เหล้าอะ อย่ามาจ้วยแป๋ง เพราะว่าหัวเปิ้นประดับประดา ดูสีแดงน่าดู สีชมพูน่าฮัก สีม่วงอกหัก สีดำมีมอยเนี่ย
เฮ้ย เอ๊ะ มันอะหยังมะ มาหยังไป เปิ้นฟังว่าแต่กำบ่ดีบ่งาม สูบอกสูมายังบ่แล้วบทสองบทอะ
อะหยังกำบ่ดีบ่งาม
เอาสีม่วง อ๋อ อ้อย อ้อย อย่างน่ะ สระออย
ห้ามหื้อป้อบ้านแม่บ้านเนี่ย เปิ้นติดเปิ้นแป๋งหื้อมันงามเนี่ย ปุยฝ้ายอย่ามาซอเนี่ย สีม่วงน่าดูน่ะ สีชมพูน่าฮักน่ะ เออ เลยนะ สีขาวน่าดู สีชมพูน่าฮัก สีม่วงอกหัก สีดำหัวออย
หัวออยอีก
เออ หัวออยเนี่ย
เอ๊ะ ว่าแม่มันว่าหัวออยอีก เออ แม่ฟังมาดีๆ น่ะ
ว่าจะเป๋นล่ามเป๋นป้อยอะ โอ้ย จ้วยหมดตึงบ้านเหนือบ้านใต้ ศรีสุพรรณบ้านเฮาจัดงานเปิ้นว่าแต่งน้อยคืนไปหาใหญ่ ผ่อเอาเต๊อะจ้วยเอาใจ๋ใส่ บ้านเหนือบ้านใต้จ้วยกั๋นกู้คน
เนี่ย
เนาะแม่
อย่างเนาะ ศรีสุพรรณนี่เปิ้นจ้วยกั๋น ก็เปิ้นเป๋นอย่างไปยะเป๋นอย่าง อันตี้น้องอู้ยกตั๋วอย่างนี่บ่ใจ้หยัง ป้อของอ้ายน่ะ แล้วมันลุงลัง อีแม่เหย มันตึงอยู่จ้วยเปิ้นมันเตะอีก อ่ะ นี่ไปเพศกั๋น ไปปัดไปใช้กั๋น ไปกั๋นอย่างแอะ มันไปตี๋ไปมืออยู่ลูกจี้ลูก ป้อสูนั่นน่ะ
คนมันมีหลายประเภทน้องฝ้าย เฮาว่ากั๋นบ่ได้ บ่ว่าบ้านเปิ้น บ่ว่าบ้านตั๋ว มันจึงมีหลายอย่างลูกนะแม่เนาะ
ยังใหญ่ เออ ยังใหญ่ อ๋อ
มาพ่อกับมาเปิ้นหันหน้า มาท่ายกมือ มาถือตั๋วแน่ มันมีหลายอย่าง
อ๋อ มันมีหลายอย่างแหมบ่
พ่องมาเอาเปิ้นว่า เนี่ย พ่องมาท่ายกมือ เนี่ย
อะ อย่ามายกมือยกว่า